โอ้โห สีหายเลยวันนี้ ก็มารีวิวตัว AGV K3 นะครับ K3 นี่ก็เป็นรุ่นที่ราคาถูกสุดแล้วเนาะ
ราคา soft ราคาถูกสุดใน AGV แล้วครับ
หมายถึงว่าถูกสุดในเริ่มต้นเหมือนตัวราคาเริ่มต้นของตัว AGV เนาะแล้วก็
ครับ
ไอรุ่น K3 เนี่ยมันจะมีหลายหลายลายมากๆเลยเยอะมากครับ
หลายลายหลายลายครับ
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นออกแบบให้กับลอสซี่เนาะ
ใช่ครับ
สี่หก นะครับ ส่วนใหญ่จะมีพวกพระอาทิตย์พระจันทร์แล้วก็มีตัวเลข สี่หก สีก็จะแบบแซดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
บูสี่หกนี้
เนี่ยครับดูอันนี้ก็จะเป็นเหมือนพระอาทิตย์ด้านนี้น่าจะเป็นพระอาทิตย์เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกด้านหนึ่งนี่ครับพระจันทร์จริงด้วย
ครึ่งเสี้ยว
นี่พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเนี่ยคือคนดูคนไม่รู้นี่ก็ก็จะไม่รู้เนี่ยมันคืออะไรเนี่ย เป็นเสี้ยวพระจันทร์อย่างเงี้ยครับ แล้วก็อันนี้สติกเกอร์นี่ติดเองนะครับ
ใช่ครับ แต่งแต่ง
วายเอส เอส แล้วก็ตัวนี้เป็นของเดิม
แท้เลยครับ
อ่า
เอ
เป็นลาย
ส่วน
จี วี
ข้างใน
ส่วนใหญ่อ่าตัว K3 นี่รู้สึกตรงนี้จะเป็นไม่ใช่สติกเกอร์เนาะเป็นเป็นเป็นไอเขาเรียกว่าอะไรสีเคลือบไปเลยสกรีนไปเลยอะแต่อันนี้จะเป็นพวกคอซ่ากับพิสต้าเนี่ย
ไม่ใช่ติ๊กเกอร์ครับ สกรีนเลยอะ
มันจะเป็นสติกเกอร์แล้วก็เคลือบ
เคลือบเคลือบหนา
แลกเกอร์อย่างหนา หนามากครับ จริงๆจริงๆพวกเนี้ยปัญหาที่เจอส่วนใหญ่นะก็คือเวลาโดนความร้อนหรืออาจจะมีโดนเศษหินเศษอะไรมันก็จะแตกเนาะ
ใช่
ใช่
เนี่ยแตกแบบเป็นสีมันก็จะหลุดไปด้วยแต่ถ้าเป็นพวกพิสต้าคอซ่าพวกเนี้ยสีมันจะไม่หลุดเพราะมันเป็นสติ๊กเกอร์
แตกเลย เป็นสะเก็ดเลย
มันก็จะเป็นรอยแลกเกอร์ถลอกนิดหน่อยอะไรเงี้ย
มันเคลือบหนา
ใช่แล้วก็ทรงส่วนใหญ่ทรงตัวนี้ก็จะดูแบบ
ก็
เท่ไปอีกแบบ
ใช่โฉบเฉี่ยวดี
แล้วก็เป็นหมวกเต็มใบทีนี้ดูลายกันแล้ว อันนี้เป็นสปอยเลอร์หลังนะครับเนี่ยครับ อันเล็กๆ แล้วก็ไม่ซิ่งก็สีนะครับ โปรโมทให้ด้วย
วี อาร์ วี อาร์
วี อาร์ นี่ครับ
วาเลนติโนรอสซี่
วาเลนติโน รอสซี่นะครับ มีเลข สี่หกป่ะตัวนี้
มีครับข้างหน้า
สี่หก
อันนี้เดี๋ยวนะ
อ๋อ
อันนี้คือ AGV K3 เนี่ยมันจะมีติดอยู่
นี่ นี่คือเป็นวัตถุที่แสดงว่าเป็นของแท้
นี่ครับ เอ้ยทำไมกล้องมันซูมไม่ชัด
นี่ครับมาละ
โอเค K3 ตัวนี้
แพงที่สติกเกอร์
เอส วี
นี่ครับ
นี่ครับเลข
แล้วก็นี่ อันนี้หลายคนต้องไม่รู้จักแน่เลยมันคืออะไร เหินรู้เหินรู้จักไหม
ดา
งงครับ งงสตันไปกันแถวนี้ครับ
ดี
นั่งดูกันสามคน
ดี
งงครับ คืออะไรวะ
ดี ดีลูดิ เพอร์ฟอร์แมนซ์
นั่นดีโรดิมาแล้วครับ อันนี้เป็นรูดิ
ดูดิเพอร์ฟอร์แมนซ์
Performance คือใคร
คือคนผลิตหมวก
เขาคือเขาคือคนที่
เป็นวิศวกร
ทำหมวกให้ลอสซี่
ดูดิ
ทำหมวกให้ทีมทีม
ดูดิ
MotoGP เกือบทุกคน
ดูดิ เพอร์ฟอร์แมนซ์
ทั้งมาเกต ทั้ง AGV ทั้งเอลอีทั้งโชเอะพวกเนี้ย
ทุกยี่ห้อ
ทุกยี่ห้อที่เฉพาะนักแข่ง MotoGP เขาทำให้
จะผ่านคนนี้
จะคนนี้จะเป็นคน
นี่นะ
คน
นี่
ทำขึ้นมาแล้วก็เป็นคนออกแบบด้วย
นี่เป็นความรู้ใหม่
เป็นคนที่ร่วมออกแบบกับลอสซี่
ใช่
ปีหนึ่งลอสซี่จะแข่งสนามบ้านเกิดตัวเองสักสองครั้งที่อิตาลี แล้วก็จะมีการคุยกับทีมงานดูดิ Performance ในการออกแบบหมวก ส่วน AGV ก็คือผลิตตัวหมวกมา ทีมดูดิ Performance จะทำเองเฉพาะหมวกลอสซี่ ส่วนหมวกที่เป็นรุ่นธรรมดากับรุ่นคอซ่าพิสต้าที่ขายทั่วไปโรงงานผลิต จะไม่ใช่ทีมดูดิทำแต่จะมีเหมือนให้ให้เครดิตทีมดูดิ
ให้เครดิต
Performance ทีมนี้จะทำหมวกไม่เหมือนไม่เหมือนของนักแข่งเนี่ยจะไม่เหมือนที่เอามาขาย ต่อให้เป็นรุ่นเดียวกันจะไม่เหมือนกันเป๊ะ
ไม่เหมือนเลย
จะมีสีที่ไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็
แล้วจะมีการ์ดด้วย
กาดมีลายมีอย่างของลอสซี่อย่างเงี้ยมอนเตอร์ตรงเนี้ยของทั่วไปจะเป็นเหมือนเขาอ่ะอัน
มีการ์ดหมวก
ใช
เล็กๆกระจิ๋วอ่ะแต่ของลอสซี่จะคาดคอมตรง
่
คาดไปเลย
นี้เลยแล้วก็สีอะไรพวกนี้จะต่างกับของเรามาก จะสดกว่าแจ่มกว่าเยอะครับนี่ทีมดูดิ
แจ่มกว่าเยอะ
Performance นะครับ
เป็นความรู้นะครับ
เคย จริงๆผมเคยส่งเมลไปหาเขานะ บอกจะขอให้ทำหมวกแบบลอสซี่ให้เหมือนเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มีค่าค่าใช้จ่ายอะไรบ้างสรุปคือเขาไม่ตอบเมลมาเลย
ช็อก
อ๋อคนคงทำเยอะเหมือนกันนะครับ
ผม ผมคงคงหมดสิทธิ์คือเงียบกริบอ่ามามาดูกันต่อมาดูกันต่อ ทีนี้อ่าข้างในมีช่องรับลมเนาะนี่ครับ
ใช่ครับ ช่องรับลม
รับลมแล้วก็ตัวนี้ไม่มีฟิลเตอร์เนาะ
ไม่มีครับ มีครับ แต่ต้องซื้อแยก
อ่าต้องซื้อแยกเสียบลงไปลงร่องนี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นนวมนะครับ
ถอดซักได้
นวมนวมก็
รวมถอดได้นะครับ
ถือว่านุ่มแล้วก็ถอดซักได้นะครับ
นุ่ม ครับ
ไอตัวนี้ถอดได้ไหมเนี่ย
ถอถอดได้ครับ
ได้ครับได้ ได้
ไอตัวนี้ถอดได้เนาะจริงๆจริงๆของพี่ก็มีพี่ไม่กล้าถอดเลย
อือฮึ
กลัวมันขาด
แต่มันดีตรงที่เป็น
ดีดีลิง
ดีดีลิงนะครับ
อ่านี่ครับ
นี่ครับ
คือหมวกกันน็อกเนี่ย
มันจะแน่น
พวกดีดีลิงเนี่ยคือยิ่งดึงยิ่งแน่น
ใช่
ใช่
เวลาเราขับรถส่วนใหญ่นะ ถ้าแนะนำถ้าเกิดคนขับรถซีซีสูงๆมากสามร้อยขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะขับสักร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดคือหาพวกดีดีลิงมาใส่ดีกว่า
เนี่ยครับ
สบายใจว่าแน่นแน่นอนเนี่ยยิ่งดึงยิ่งแน่น
ดึงแน่นเลย
ดึง แต่ส่วนใหญ่ก็บางคนนะ มีดีดีลิงแต่ว่าเอาไว้กันตำรวจ <laughs> ใส่ห้อยๆตรงคางแบบ
ใช่
พอมีนะ แบบพอกระแทกพื้นปุ๊บหมวกหลุดจากหัว
หมวกหลุดครับ
แล้วหัวไปฟาดสะพานก็มีนะ
หัวเละเลย
คือไหนๆก็มีของดีนะ แบบใส่ก็คือรัดให้มันแน่นคางดีกว่า
ใช่ใส่ดีกว่า
แล้วก็
เราจะมา
โฟม
บอกวิธีใส่ดีดีลิงกัน
อ่า อันนี้เอาตั้งขึ้นดีกว่ามันมืดจังวะโอเค
นี่ครับ
นี่ก็ยังไม่เห็นเลยนะอ่ามาละ
นี่สาย
สายอ่ะ
<coughs> สายมัน อันนี้เราจับไว้เลยสองช่อง
อ่ะ จับสองช่องใส่ไปก่อนเออนั่นแหละมีไฟมาช่วยแล้วครับ
จับสองช่องไว้เลยใส่ไปก่อนเลยหนึ่งอัน
ซึบเข้าไปรัดคางเสร็จปุ๊บ
ใส่ไปเลยนะครับ รัดเสร็จ
เนี่ยตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยให้มันติดคางพอดีแน่นๆหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ไม่ต้องถึงกับรัดคอนะครับ
แล้วก็ แล้วเส้น
แล้วก็
แล้วเส้นนี้ เส้น เส้นสีแดงนี้เขาให้
เส้นเนี้ยเราจับแดง อ่า
เขาให้จับ
จับเราจะรู้ว่าเป็นเส้นใน
ใช่ใช่ เส้นในเราจับออกมา
อ่าแล้วก็อ่า ต่ออ่า
นี่ แล้วเราก็เสียบ
ยุงแย่งซีน
เข้าช่องสอง อย่างนี้นะครับนี่นี่มันจะเป็นอย่างนี้
นี่ครับกลับมาอย่างนี้แล้วก็ เป็นอย่างนี้ อ่า แล้วก็
แล้วตรงนี้
พลิกกลับมาแป๊ก
แปะ แปะ
อันเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่งเลยที่ตอนตอนผมซื้อหมวกมาแรกๆผมสงสัยครับว่า
มันขยับได้นะครับ
เฮ้ย ใช่ ตอนผม
รูดอีก
ตอนแรกๆเนี่ยซื้อมาสงสัย อย่าบอกนะ ติดไอ้แค่แป๊กเนี้ยแล้วมันจะเอาอยู่ <laughs> ตอนแรกผมว่าบ้าเปล่าว่าหมวกต้องแพงทำไมมันแป๊กเดียวมันจะอยู่ได้ไง ที่ไหนได้ผมเคยใส่กระชากเท่าไหร่ ยิ่งกระชากยิ่งแน่นครับตรงเนี้ย คือมันจะล็อกแน่นมากแล้วไม่หลุดอ่ะ
มันมันล็อกแน่นมาก ดีกว่าป๊อกแป๊กแน่นอน
ไม่หลุดนะฮะแต่ว่าคืออย่าไปวางล็อกกับรถล็อกกับอะไรโดนตัดหายแน่นอน
โดนตัดครับหายเลย
เรียบร้อยคือดีดีลิงก็เอาไม่อยู่ นี่ครับยุง
ก็ถือว่าเป็น
นี่ครับข้างในก็ถือว่าโอเคครับ
ใช่ครับ
ช่วยชีวิตมาหลายรอบอยู่ใบเนี้ย
มาช่วยชีวิตหลายรอบแล้วก็ นี่ครับด้านหน้าก็มี ถอดหมวกก็เหมือนกันนะครับแล้วก็มีปิดเป็นล็อกแป๊ก นี่ก็เปิดรับลมนะครับนี่ครับ
ใช่ครับ
ลมเข้าหัว ส่วนใหญ่ถ้าใครซื้อหมวกตัวเนี้ยไม่อยากให้หมวกมันอับมันเหม็นมากก็ใส่ไอ้โม่งเนาะ
ใช่ครับใส่โม่งกันเหงื่อ
ไอ้โม่งมันก็จะมีแบบ กันเหงื่อกันพวกหัวอย่างเงี้ย
โม่งมันจะช่วยซับเหงื่อ
พูดพูดถึงเรื่องหมวกกันน็อกเนี่ย ไอเมย์
ตะเม
ตาเมย์ <laughs> คือไม่ค่อยชอบใส่
ใส่โม่ง
ใส่โม่งอ่ะคือใส่หมวกใส่หมวกแล้วมันอับพออับปุ๊บมันเหงื่อข้างในปรากฏว่าหัวเป็นเชื้อรา
เป็นเชื้อรา
<laughs> ช่วงนั้นนี่ฮามาก
ต้องต้องโกนผมไปแหว่งหนึ่งอ่ะ
<laughs> โอ้ แอบแอบนี่นี่เราแอบเผาเมย์นะคือแบบว่า
<laughs>
<laughs> คือแบบว่ามีช่วงหนึ่งผมร่วงไปครึ่งหัว <laughs> ด้านข้างแล้วทีนี้ช่วงนั้นรู้สึกเมย์จะใส่แต่หมวกแก๊ปมา
ใช
บอกเมย์เมย์ทำไมใส่หมวกแก๊ปตลอดเวลา
่
<laughs> บอกพี่ก็ดูดิ ยกหมวกขึ้นมานี่ โอ้โหน่าสงสารมากคือหัวเป็นเชื้อราแล้วหมวกร่วงเพราะว่าคือใส่หมวกร้อนๆอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วมันมีแบคทีเรียอย่างเงี้ย
เราไม่ค่อยได้แบบเอามาซักอะไรอย่างเงี้ย
มีเชื้อโรคอยู่
พวกนี้ก็ต้องระวังโอเคเดี๋ยวก็อันนี้ราคาเออลืมถามราคาประมาณ หกพันเก้าร้อยเนาะ
หกพันเก้าครับ
หกพันเก้าร้อย เห็นบางบางบางทีซื้อตามงานตามอะไรมันจะมีลดเหลือ
แต่
หกพันห้าร้อยเนาะ
แต่แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าราคาอัพ อัพเลย
ราคาอัพขึ้น
อัพขึ้นเลยเป็นเจ็ดพันเจ็ดพันห้าได้อะ
อืมราคาเริ่มขึ้นแล้วครับ
ใช่
เพราะไม่มีขาย
ตัวนี้ก็ลายนี้หมดแล้ว
พวกพวก เค สาม เขาไม่ค่อยนิยมขายกันแล้ว
นี่ครับตรง ตรงปากนี่เป็นสี่หกนะครับ
แต่ต่างประเทศไม่ยังใส่กันอยู่นะเว้ย
ลายนี้ก็หมดแล้ว
เค สามเนี่ยเป็นถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเลยนะสำหรับคนแบบจะใส่
ไม่ได้ทำแล้ว
AGV เนาะแล้วก็อันนี้ขับความเร็วเท่าไหร่นะ ที่มันเริ่มสาย เคยลองไหม
ลู่ลมดี
ต้อง ร้อยแปดสิบอัพอะพี่
เริ่มสายใช่ไหม
นะ ค่อยน่าจะประมาณร้อยแปดร้อยเก้า
อ่าก็ก็ตีไปเลยว่าประมาณสักสักร้อยห้าขึ้นอย่างเงี้ยก็จะเริ่มแบบ
แต่แต่ต้องใส่ให้
ค่อยๆสาย
ต้องใส่ไซส์ให้มันกระชับหัวนะครับ
อ่าหมวกหมวกนี่คือใส่เสร็จปุ๊บเอามือจับหมวกไว้แล้วก็ลองหันซ้ายหันขวาดู
คือต้องใส่ให้พอดี ไม่โยก
ใช่
ถ้ามันโครงเคงแสดงว่าหลวม
แต่แต่อย่าใส่ให้มันรัดขมับ อ่า
รัดเกินไปก็ไม่ได้
รัดรัดตรงแก้มได้
รัด
แต่อย่ารัดขมับ
ใช่ ถ้ารัดขมับก็ขับไปนานๆจะปวดหัวนะ
จะปวดเลย
นี่ครับโอเคขอจบการรีวิวหมวก เค สาม เท่านี้ก่อนนะครับ นี่ครับสวัสดีครับ